ทำไม biker มือโปรถึงเลือกใช้สิ่งนี้ เรากำลังอยู่กับ GEARELEC H หก หูฟังบลูทูธติดหมวกกันน็อกตัวท็อปที่สามารถเชื่อมต่ออินเตอร์คอมได้กับทุกแบรนด์และยังสามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้ถึง หก เครื่องครับระยะอินเตอร์คอมเองเนี่ยยังส่งสัญญาณได้ไกลถึง หนึ่ง กิโลเมตร เวลาที่เราขับใช้ความเร็วสูงๆเสียงก็ไม่มีขาดหายครับ แล้วไมค์ที่ให้มาก็ให้มาทั้งไมค์อ่อนและก็ไมค์แข็งครับใส่ได้กับหมวกกันน็อกทุกชนิดเลย การคุยโทรศัพท์ก็มีระบบรับสายอัตโนมัติ มีระบบตัดเสียงรบกวนมาให้ด้วยครับตัดเสียงลมเสียงรบกวนได้ดีมากๆ มีปุ่มควบคุมสำหรับเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงตรงนี้ แล้วเสียงที่ได้จากลำโพงคือฟังเพลงมันๆเบสตึ๊บๆเลยครับ ให้ระดับการกันน้ำมาที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ครับ ใส่ลุยน้ำลุยฝนได้สบาย แบตเตอรี่ให้มาที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ครับ ฟังเพลงต่อเนื่อง ยี่สิบห้า ชั่วโมงกันไปเลย การเปิดเครื่องให้กดที่ปุ่มตัว G กับปุ่ม phone ค้างไว้ จากนั้นให้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ โดยกดปุ่ม phone ค้างไว้จนขึ้นไฟกระพริบแดงน้ำเงินแบบนี้ แล้วก็ทำการเปิดบลูทูธจับคู่กับมือถือได้เลยครับ ในการเชื่อมต่ออินเตอร์คอมสามารถเลือกช่องสัญญาณตั้งแต่ B ถึง E ได้หมดเลยครับ ให้เราเลือกมาหนึ่งช่องสัญญาณนะครับ แล้วให้กดค้างไว้จนมีไฟกระพริบสีแดงน้ำเงินแบบนี้ กดที่ตัวอินเตอร์คอมอีกตัวให้ไฟกระพริบเหมือนกัน แล้วกดปุ่มตัว G เพื่อทำการจับคู่ครับ ในการเปิดปิดตัวไมค์อินเตอร์คอมให้กดที่ปุ่มตัว G นะครับ การติดตั้งกับตัวหมวกกันน็อกก็ไม่ยากครับ อุปกรณ์ในชุดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคู่มือการใช้งานตัวอินเตอร์คอมไมค์อ่อนไมค์แข็งลำโพงตัวฐานสำหรับยึดกับหมวกกันน็อกแผ่นกาวสองหน้าตีนตุ๊กแกไม่ครบครับขั้นตอนแรกให้เราใส่ตัวฟองน้ำเข้ากับตัวฐานยึดกับหมวกกันน็อกก่อนนะครับแล้วติดตั้งไปที่ตัวหมวกกันน็อกฝั่งซ้ายได้เลยครับจากนั้นให้เราติดตีนตุ๊กแกเข้ากับตัวไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงแล้วเลือกวางตำแหน่งที่ต้องการร้อยสายเก็บให้สวยงามครับทำการเปิดตัวเครื่องก็ใช้งานได้เลยติดตั้งแล้วจากหมวกกันน็อกธรรมดาก็จะเท่ๆแบบนี้เลยครับถือว่าเป็นหูฟังติดหมวกกันน็อกตัวจบที่ใส่แล้วเท่ใช้งานง่ายเสียงดีเบสตึ๊บฟังก์ชันครบท่านเพื่อนสนใจ GEARELEC H หก ตัวนี้พิกัดสินค้าอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างแล้วนะครับ